Go, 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 go.
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเช้าที่สดใสนะครับ นี่ จะให้ดู ขีดเดียวนะครับ ขีดเดียวแล้วนะครับเพื่อนๆ ขีดเดียวอาจจะมองไม่เห็นเนาะนะครับ ก็วันนี้ตรวจ ขึ้นแค่ขีดเดียวแล้ว นะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับ น่าจะออกได้นะครับ น่าจะทำงานได้ละ นะครับ โอเคนะแล้วก็ วันนี้นะครับ มาพูดวันนี้ก่อน โหแต่งานช่วงนี้เยอะมากขนาดอยู่บ้านนะครับ ขนาดไม่ได้ไปทำงานนะ อยู่บ้านงานเยอะมากนี่ครับ เช้านี้เป็นข้าวเหนียว ช่วงนี้กินแต่เมื่อเช้าชั่งน้ำหนักนะครับ อยู่ที่ 95.6 นะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายมาเนาะเพราะว่าช่างพยายามรีบชั่งรีบเข้านะครับเราไม่ได้ไปอยู่ข้างนอกเยอะ เพราะกลัวลูกติดอย่างเดียวเลยนะครับ มาดูมื้อเช้ากันวันนี้ ก็เป็นข้าวเหนียว หมูทอดนะครับ ก็เลือกไม่ได้เขาซื้อให้เรางี้ นะครับ ก็ต้องกินนะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราเช้านี้จะมากินก่อน แล้วมีอบรมออนไลน์ผมดูก่อนมันเข้ายังเข้าระบบไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวจะกินข้าวก่อนนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ มากินข้าวเช้ากัน โอเคครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูมื้อกลางวันกันนะครับ วันนี้ โอ้โห ซื้อของเยอะแยะนะครับ เพราะว่าคนที่บ้านเพิ่งติดไปคนนะครับ ติดโควิดนั่นเอง นะฮะ เดี๋ยวเราเตรียมมื้อกลางวันก่อน นะครับ แม่ผมนั่นเองนะครับ เพิ่งจะติดโควิดเพิ่มไป นะครับ น่าจะมาจากการใช้รถมอเตอร์ไซค์นะครับ เราก็ป้องกันไม่ถี่ถ้วนเองเนาะ นะครับ ได้น้ำแล้วนะครับ มาดูกันว่ามีอะไร นี่ครับ เป็นราดหน้านะครับ ผมไปซื้อมานะครับ เพราะที่บ้านจะกินราดหน้าเนาะ ซื้อราดหน้ามานะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ทำเองนะครับ เพราะว่าเรา เว้นในการทำเนาะ เพราะว่าห้องครัวอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นหมี่เหลืองราดหน้านะครับ แล้วก็นี่นะครับ ซื้อเติมมาอยากกินโปรตีนนะครับ ไม่อยากกินนะครับ คิดว่าโปรตีนช่วงนี้ไม่ได้กินเลยนะครับ ก็เลยเอาโปรตีนมาเป็นไก่ ย่างนะครับ ชิ้นใหญ่2ชิ้นเลยนะครับ ติดมันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ยังไม่ลองน่าจะมีมันอยู่นะฮะ นะครับ2ชิ้นนะครับอันนี้2ชิ้นนะครับสะโพก นะครับ แล้วก็อันนี้ ข้าวเหนียวถุงหนึ่งนะครับ10 บาท นะครับมีทั้งคาร์โบไฮเดรตแล้วก็มีอันนี้ก็คาร์โบไฮเดรต ผักนิดนิดเดียวเองจริงๆนะครับแล้วก็โปรตีนด้วยอ่ะเดี๋ยวมาทานข้าวกลางวันกันนะครับมา เดี๋ยวเรามาดูมื้อเย็นกันนะครับวันนี้ อยากกินยำนะครับ <coughs> ยังมีสเลดอยู่เนาะนี่ฮะ ยำ เขาเรียกอะไรนะ ข้าวยำนะครับข้าวยำนี่ยำก็ยำหนำสดนั่นเองนะครับนี่ โอ้โหน้ำลายไหลอยู่ทีเดียวนะครับ เป็นไงน่ากินไหมครับน่ากินไหม นี่ฮะพร้อมผัก จะขาดไม่ได้ก็เลยนี่ครับใบ พลู แต่ไม่เยอะนะครับใบ ทำไมเป็นใบ อันนี้จะเยอะเนาะใบ บัวบกไม่เป็นไรเรากินได้นะครับใบบัวบก นี่ครับใบบัวบก อ่ะ บานเลย เขากินต้นด้วยไหมเนี่ย ก็น่าจะกินนะครับแล้วก็เด็ดเลย ทำเป็นบักผักโรยไปเลยนะครับ ประมาณนี้ เขาให้ผักอะไรมาอีกหน้าดูก่อนนะครับ โอ้ใบ โหระพาโหระพา ใช่ไหมใบกะเพราโหระพาถูกแล้ว ผักเต็มหน้าตักนะครับเต็มหน้าตัก ต้องใส่ผักเยอะๆนะครับ ยำแหนมสดนี่ ข้าวยำนั่นเอง นะครับแล้วก็เรียงให้มันสวยนิดนึง สวยยาง ดูก่อนนะครับ นี่ครับอันนี้เราเด็ดเลย โอเคดูดี แตงกวาช้ำหมดแล้ว น่าจะอยู่มานานนะครับ เอาแค่นี้แล้วกัน อ่ะเรียบร้อยครับยำแหนมสดกับเมนูวันนี้นะครับ เดี๋ยวลองคลุกนะ ไม่คลุกดีกว่าหกแน่นอนนะครับโอเคนะครับนี่ยำแหนมสด อ่ะนะครับมื้อเย็นจะให้ดูนะครับมีอะไร นี่นะครับก็เป็นข้าวยำนะครับข้าวยำก็ยำแหนมสดนั่นเองนะครับ นี่นะฮะแล้วก็มีขนุนนะครับนี่นะครับ20 บาท โอเคครับเดี๋ยวเราทานข้าวเย็นกันนะครับมา นี่ครับขนมปังสังขยานะครับนี่ พ่ายแพ้ต่อขนมปังสังขยา นะครับพอดีแฟนอยากกินนะครับเอาไปซื้อก็เลยเฮ้ย โอ้ยเอาสักชุดแล้วกันนะครับแต่ว่าชุดเนี้ยไม่แพงเนาะ25 บาทเอง นะครับไม่แพงเลย อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวผมกินก่อนนะครับ วันนี้เราก็หายโควิดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะมาดูน้ำหนักกันนะครับ ว่าผมช่วง หลังโควิดนะครับโหลดน้ำหนักขึ้นไปเท่าไหร่เนาะ มา น้ำหนักนะครับโหลดขึ้นมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเป็น 95.8 นะครับวันนี้ ก็ถือว่าขึ้นมาโล2โลเลยเนาะ โอเคครับ ลืมเปิดนะครับลืมเปิดเป็นธรรมดา นะครับมื้อเช้าวันนี้นะครับมาดูกันเป็นข้าวหมกไก่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนผมอาจจะยังไม่ต้มไข่นะครับอาจจะต้มตอนเที่ยง เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยอยากไปหลังบ้านเท่าไหร่เพราะว่ากลัวเดี๋ยวลูกจะติดโควิดนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเป็นข้าวมันไก่เอ้ยไม่ใช่ข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่นะครับแต่ว่าข้าวหมกไก่จริงๆแล้วอ่ะผมชอบนะแต่ว่าแคลอรี่มันค่อนข้างสูงนะครับก็เลยว่าแต่ก่อนเนี่ยไม่ค่อยได้ตอนลดน้ำหนักจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้เมื่อเช้าแฟนซื้อมาให้ก็โอเคนะเดี๋ยวผมกินข้าวก่อน นะครับมากินข้าวกันข้าวเช้านะครับเดี๋ยวดูก่อนไข่ต้มนะครับจะเติมเพราะว่าวันนี้ ออกโควิดแล้วนะครับเดี๋ยวว่าจะออกกำลังกายด้วย อ่ะโอเคครับมากินข้าวเช้ากัน นี่ครับ ของหวานนะครับเป็นไอติมนะครับไอติมกะทิมีมะม่วงเบานะครับ น้ำปลาหวานแซ่บมากนะครับนี่ มีสาคูไส้หมู มีผลไม้ดองนี่ครับ โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทานข้าวเย็นกันนะครับก็ วันนี้นะครับไปซื้อนี่มา ข้าวไก่ลวนเค็ม นะครับข้าวไก่ลวนเค็มเนาะ เดี๋ยวเติมน้ำก่อน แล้วก็มีของเหลือนะครับ ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับนิดนึงไม่ค่อยดีแล้วนะครับอยู่มานานแล้วไม่มีใครกินเลยแล้วก็นี่เต้าถึง ถุงเล็กๆถุงนึงนะครับนี่นะ ก็เป็นอาหารมื้อเย็นของวันนี้นะครับเดี๋ยวว่าวันนี้ทานแล้วเดี๋ยวจะไป weight training นะครับ weight training เดี๋ยวเอาแดดร่มๆหน่อยโอ้โหช่วงนี้ต้องบอกว่าร้อนมากนะครับ เข้าหน้าร้อนอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ หนักๆเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวทานข้าวเย็นกันเมื่อกี้ต้องบอกว่าอันเนี้ยถุงหนึ่ง ตกในห้องโอ้โหผมเช็ด หนักเลยนะครับหนักเลย มันเป็นน้ำซุปมันๆด้วยเนาะนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเช็ด พื้นจะเป็นยังไงบ้างมันหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวลองดูก่อน นะครับโอเคเดี๋ยวมาทานมื้อเย็นกันก่อนนะครับ นี่ครับข้าวไก่รวนเค็ม ประมาณนี้นี่ประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยวมาทานก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับก็ระยะเวลา ต้องบอกว่าเวลาไม่ใช่ระยะเวลาพูดผิดนะครับเวลา 2 ทุ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา weight training กันนะครับในช่วงตอน เย็นๆนะฮะเย็นๆค่ำๆดีกว่า นะครับไม่ใช่เย็นๆเนาะค่ำละ นะครับก็หลังจากที่หายโควิดมาเดี๋ยววันนี้เราจะเป็นวันแรกที่เราจะได้ workout กันนะครับ เป็นการ weight training นะครับ ไปมาออกกำลังกายกันดีกว่าครับกินเยอะนะครับช่วงนี้ หลังจากวันนี้แล้วผมจะลดน้ำตาลลงแล้วนะครับกินไปเยอะเหลือเกินมาออกกำลังกายดีกว่า อ่ะก็ จะมาอธิบายวันนี้หน่อยครับว่าเล่นอะไรไปบ้าง วันนี้เล่นไปแค่ 3 เซตนะครับสำหรับส่วนของ แขนนะครับ3เซตเท่านั้น นะครับเพราะว่าเริ่มต้นเซตที่4นะครับ ไม่มีแรงนะครับที่จะดึงขึ้นมาก็ ผมก็เลยตัดไว้เพียงเท่านี้นะครับจะลองดูในการ recovery ร่างกายเราด้วยนะคะ ว่าเดี๋ยว ผมจะลองออกเวท1วันนะครับพัก1วันแล้วก็มาออกอีกวันหนึ่งเนาะจะลองเปลี่ยนตารางการออกกำลังกายแบบนี้นะครับจะลองดูว่ากล้ามเนื้อจะพัฒนาได้เร็วกว่านี้หรือเปล่า โอ้ หอบๆนะครับเพราะว่าเพิ่งออกกำลังกายเสร็จเนาะแต่ว่ายังคงสควอตไว้ที่5เซตเหมือนเดิมนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือวันนี้น่าจะกินโปรตีนไม่ถึงด้วยไม่ถึงเลยแหละไม่ใช่น่าจะนะครับไม่ถึงเลย โอเคก็ไว้ประมาณนี้นะครับก็เป็นการอัปเดตนะครับลองปรับเปลี่ยนนะครับโปรแกรมในการออกกำลังกายผมคิดว่า อาจจะออกกำลังกายมากเกิน นะครับเผาผลาญมากเกินไปนะครับแล้วก็ ทำให้ระบบ การสร้างกล้ามเนื้อหรืออะไรเงี้ยมันช้านะครับผมจะลองปรับเปลี่ยนดูในตารางของการออกแต่ละวันนะลองเปลี่ยนดู อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไว้เพียงเท่านี้กันนะครับไปแล้วครับ มาครับเดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักวันนี้กันนะครับว่าน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ 97.9 นะครับ ครับวันนี้น้ำหนักพุ่งด้วยจากเมื่อวานกินเยอะด้วยเนาะ แล้วก็ เมื่อเช้ากินน้ำกินอะไรไปเรียบร้อยแล้ว นะครับน้ำหนักก็เลยน่าจะพุ่งขึ้นมาเยอะอยู่พอสมควร โอเคครับประมาณนี้เพื่อนๆเดี๋ยวกินข้าวเช้าก่อนนะครับซื้อข้าวหมูย่างไก่ย่างนะครับไก่ย่างแล้วก็ข้าว98เลยนะ ขึ้นมาเยอะนะเนี่ยจากเมื่อวานนะครับ เอ้ยผมไม่ได้เข้าห้องน้ำด้วยเนาะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวมาทานข้าวเช้ากัน ได้โต๊ะใหม่มาละนะครับค่อนข้างที่จะกองแกงอยู่นะราคาไม่แพงนะครับ มันก็เลยอาจจะดูกองแกงนิดนึง ขยับคอมนิดนึงครับ มาดูข้าวเช้ากันดีกว่านะครับวันนี้ออกไปตลาดนะครับแล้วก็เมื่อเช้าน้ำหนักขึ้นมาพอสมควรแต่มีอันนี้นะครับขนมจีบประมาณ 7-8 ลูกนะครับนี่ เดี๋ยวนี้ข้าวของอะไรก็แพงเนาะขนมจีบเนี่ยครับ แล้วก็นี่ ข้าวไก่ย่างนะครับข้าวไก่ย่างบวกน้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็มีอันนี้นะครับอันนี้เป็นเคปโรนะครับของเซเว่นเนาะ29 บาทนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยแคลอรี่มันไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับอยู่ที่213นะครับวันนี้จะกินให้น้อยนะครับกินมื้อเช้าไปแล้วก็มื้อเที่ยงมื้อเย็นไม่กินแล้ววันนี้ นะครับงดแล้วก็น่าจะอยู่แคลอรี่ประมาณ 1,000 1,500 นะครับเดี๋ยวก็วันเน้นกินโปรตีนนะครับไข่ต้ม โอเคเดี๋ยวมาทานข้าวเช้ากันครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับก็เป็นมื้อสุดท้ายของวันนี้นะครับวันนี้จะกินแค่มื้อเช้ากับมื้อกลางวัน นะครับแล้วส่วนวันนี้นะครับที่ซื้อมาก็คือ ตำไทยกับ ซุปหน่อไม้นะครับ เอาวะ อาหารอีสานของโปรดเราอีกแล้วข้าวเหนียวถุงหนึ่งไก่2ไม้นะครับนี่ตำไทยถุงไม่ใหญ่นะครับถือว่าถุงไม่ใหญ่เนาะเดี๋ยวเราจะใส่แล้วก็มีผักนี่ฮะ ผักเจ๊ก็แถมให้เยอะเลย นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไข่นะ ลืมบอกไปผมต้มไข่มาด้วยอีก4ฟองนะครับเบอร์0 4ฟองนี่นะ เพิ่มโปรตีนกันนิดนึงนะครับเพราะว่าเราเริ่มออกกำลังกายแล้ว เราต้องการโปรตีนนะครับโปรตีนอย่างสูงเลยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ถุงไว้ก่อน ตอนนี้ก็เน้นว่าไม่ไปล้างจานเยอะนะครับเพราะว่าแม่ผมยังเป็นติดเชื้ออยู่นะครับ นี่จะให้ดูไก่นะครับวันนี้ไก่ก็ไม่ใหญ่นะปกติเลย นี่ฮะ2ไม้นี่ เป็นส่วนของสะโพกนะครับสะโพกเดี๋ยวผมขยับคอมแอบนิดนึงนะฮะ นะครับมา แกะถุงกันก่อน ว้าว ตำไทยครับตำไทยอย่างนี้ ถ้าเราซื้อร้านแบบแถวบ้านอย่างเงี้ยร้านธรรมดาเพิงๆเงี้ยมันก็จะราคาไม่แพงนะครับ ตกอยู่แล้วเฉลี่ยแค่100กว่าบาทเองนะฮะแต่ถ้าเกิดไปซื้อร้านข้างนอกตามร้านแบบดีๆหน่อยเนาะโอ้200กว่าแน่นอนนะครับ โอเค ซุปหน่อไม้นะครับ นี่ ของโปรดนะครับแต่มันก็ไม่ค่อยดีเนาะเพื่อนๆเนาะซุปหน่อไม้นะครับแต่ชอบนะครับผมชอบตั้งแต่เด็กนะครับมันเป็น โอ้ถ้าพูดถึงเรื่องซุปหน่อไม้ยาวนะครับยาวเพราะว่าผมชอบกินสมัยเรียนเด็กๆเลยนะ ชอบกินนะครับร้านข้างๆโรงเรียนนะครับแต่ตอนนั้นจะเป็นซุปหน่อไม้แบบใส่พริกป่น นะครับแล้วก็เลยติดแบบตั้งแต่สมัยนั้นเลยชอบกินมากๆนะฮะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาทานกันเลยนะครับมา โอเคครับ อ่ะนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเวทหน้าอกกันนะครับก็ตามที่เปลี่ยนตารางใหม่นะครับเมื่อวานเล่นแขน นะครับ เมื่อวานเล่นในส่วนแขนวันนี้หน้าอกนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปคาร์ดิโอ นะครับคาร์ดิโอ2วัน3วัน นะครับแล้วก็กลับมาเล่นหลังอีก1วันนะครับ พรุ่งนี้วันศุกร์เนาะ วันศุกร์ คาร์ดิโอวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับก็กลับมาจากเข้าค่ายพอดีนะครับเดี๋ยวเล่นหลังต่อ อ่ะโอเคครับผม มา weight training กันดีกว่านะครับ โอเค พร้อมครับพร้อม เปลี่ยนตารางนะครับออกให้เบาลงนะครับเพราะว่าดูแลมันสร้างกล้ามเนื้อน่าจะไม่ทันนะครับในส่วนนี้ลองปรับเปลี่ยนดูนะครับ